ใกล้ๆเราอย่างพม่าด้วย พวกมันเป็นเสือที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำร้ายมนุษย์เป็นอันดับต้นๆของโลกเลย โดยในช่วงศตวรรษที่ 20 มีมนุษย์ที่ตกเป็นเหยื่อของเสือโคร่งเบงกอลถึง 1,600 รายต่อปี ปัจจุบันพวกมันอยู่ในสถานะที่ใกล้จะสูญพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าในปัจจุบันเสือโคร่งเบงกอลในธรรมชาติเหลืออยู่เพียงประมาณ 3,000 ตัว จากครั้งหนึ่งที่พวกมันเคยมีถิ่นที่อยู่อาศัยตั้งแต่ประเทศตุรกี ยาวไปถึงด้านตะวันออกของรัสเซีย และราวศตวรรษที่แล้วก่อนการล่าและการทำลายผืนป่าอย่างรุนแรงในทวีปเอเชีย มีเสือโคร่งเบงกอลประมาณ 100,000 ตัว สำหรับเสือโคร่งเบงกอลนั้น ตัวผู้เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 258 กิโลกรัม อันดับที่ 1 เสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งไซบีเรียเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกเสือชนิดหนึ่ง มันเป็นสายพันธุ์ย่อยของเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังหลงเหลือเผ่าพันธุ์อยู่มาจนถึงปัจจุบัน พวกมันเป็นเสือโคร่งชนิดที่มีลำตัวใหญ่กว่าเสือโคร่งชนิดอื่นอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าแผ่กว้าง มีกรามที่ใหญ่ ลวดลายน้อย และพื้นลำตัวเป็นสีเหลืองออกขาวมากกว่าเสือโคร่งชนิดอื่นๆ สันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะการปรับตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่มีหิมะและมีความหนาวเย็นอยู่รอบตัว เสือโคร่งไซบีเรียในอดีตพวกมันสามารถพบเจอทั่วไปใน